บรรยากาศขณะสักลายมือเศรษฐีนะคะ สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงค่ะ อันนี้สักเส้นวาสนานะคะ จากเนินจันทร์ เส้นวาสนาจากเนินจันทร์นะคะ จะช่วย เราว่าให้ได้อะไรมาแบบง่ายๆนะคะ เนินจันทร์คือเราว่าได้อะไรที่แบบ ไม่ลำบากนะคะ สักกลบเนินลำบากให้นะคะ จะได้อะไรมาแบบง่าย ราบรื่น เส้นวาสนา หลบที่ลาบลำบากให้นะคะ เพราะว่า คนที่ไม่มีเส้นวาสนานะคะ เราก็ สักเติมสักเพิ่มได้นะคะ เพื่อดึงบุญเก่านะคะ ดึงบุญของเรานั่นแหละค่ะ เพื่อกระตุ้น ขอพรในเรื่องนั้นๆ ให้เห็นผลเร็วมากขึ้น เป็นการเบิกบุญเก่าของเรามาใช้นะคะ ไม่เข้า <laughs> เปลี่ยนเข็มใหม่ เข็มแตก เส้นวาสนา สักเพื่อกระตุ้นดวงนะคะ เสริมดวง ให้เห็นผลเร็วมากขึ้น เป็นการเบิกบุญเก่าของเรามาใช้นะคะ เส้นวาสนา บางคนถ้ามีเส้นวาสนานะคะ ตั้งแต่เกิดนะคะเขาเรียกว่าก็จะมีโชคทำอะไรก็สำเร็จง่ายขึ้นนะคะ มีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ถ้าคนไม่มีเส้นวาสนาทำอะไรก็จะเหนื่อยยากลำบากนะคะ มันจะค่อนข้างที่จะ ลำบากกว่าคนคนอื่นเขานะคะ อันนี้เราก็มาสักเติมนะ คนไม่มีเส้นวาสนาเราก็สักเติมสักเพิ่ม เพื่อดึงบุญเก่าเร่งบุญเก่าที่เราเคยสร้างนะคะ ให้เห็นผลเร็วมากขึ้นนะคะ เป็นการเบิกบุญของเรามาใช้นะคะ การที่จะเห็นผลเร็วช้าไม่เท่ากันนะคะ มันอยู่ที่ฐานดวงฐานบุญของแต่ละบุคคลนะคะ อันนี้เป็นการสักเพื่อกระตุ้นนะคะ เส้นวาสนา อันนี้สักให้ วาสนาสองเส้นเนาะคู่กันไปก็จะได้มีอาชีพสองอย่างค่ะแล้วว่า มี แล้วว่าจะได้โชคอะไรสองเด้งนะคะ ได้เส้นวาสนาสองเส้นนะคะ มีเขาเรียกว่าทำงานก็ทำงานหลายได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันและประสบผลสำเร็จทั้งสองอย่างเลยนะคะ เส้นวาสนาสองเส้นนะคะ คู่กันเขียนคู่กันนะคะ จะได้อะไรที่สองเด้งได้อะไรที่ ทำงานอะไรได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ ก็คือเงินก็คือสองทางสามทางนะคะ เส้นวาสนาคือหลักทรัพย์การเงินนะคะ ก็จะมีหลักทำให้เรามีทรัพย์สินเงินทองเพิ่มขึ้น นะคะ ประสบผลสำเร็จ ได้เร็วและง่าย เส้นอำนาจบารมีนะคะ เส้นอำนาจบารมีก็จะทำให้เรา ทำอะไรสำเร็จตามเป้าหมายที่เราคิดไว้นะคะเขาเรียกว่าเส้นวิชาความรู้นะคะ และก็มีอำนาจมีบารมีในตัวนะคะ มีคนเคารพนับถือมีความสามารถ นะคะ ในวิชาชีพที่เราทำประสบผลสำเร็จนะคะ สำเร็จได้ตามเป้าหมายที่เราคิดไว้นะคะ ดาวนะคะ บนเนินพฤหัสนะคะ จะทำให้เรามี โอกาสมีชื่อเสียง และก็ประสบผลสำเร็จ ด้วยความสามารถของเรานะคะ ประสบผลสำเร็จได้ง่ายนะคะ ทำให้เราได้เงินได้ทองมาหลายช่องทางนะคะ